อย่าลืมกลับเนื้อนะครับ อ่าเนื้อเนื้อหัวท้ายเนื้อหัวกับท้ายด้วย
เนื้อกลับเนื้อแล้วครับเชฟ
ถ้าเนื้อได้แล้วเอาออกครับเอาที่คีบเนี่ยอย่าจิ้ม
เลิน
ครับเชฟ
คุณบอกว่าถูกใช่ไหมครับ
ถูกครับ
แล้วเสียเนื้อไม่ต้องใส่น้ำมันหรอครับ เสียงดังอย่างเดียวไม่ได้นะครับ
ครับเชฟ
เชฟเลินบอกไม่ต้องใส่หรอกแค่เอากระทะแห้งแบบนี้มันดีแล้วพี่มันสุกง่ายมันก็เร็วไงทุกอย่างมันไปพึดพึดพึดเลย
เห็ดบดเรียบร้อยใช่ไหม
ครับ
เอาหอมออกครึ่งนึงผมว่าเยอะไป เห็ดลงไปในแป้งครับบางๆ
เราวัตถุดิบไม่ครบองค์ประกอบเซ็ง
คุณอู๊ด
ครับ
ตกลงคุณไม่มี Parma ham เหรอ
ไม่มีครับ
อ้าวเชฟผู้ช่วยเขาไม่ได้บอกให้คุณหยิบ Parma ham เหรอ
บอกให้หยิบครับแต่ว่าผมหาไม่เจอ
ถ้าอย่างนั้นคุณต้องแก้ปัญหาให้ดีนะ
ครับเชฟครับเอาไปต่อครับต่อ
ห่อให้เป็นก้อนกลมๆก่อน แป้งเกินตัดออก
เลิน
ครับ
ไม่มี Parma ham แล้วจะเป็น beef Wellington ได้ไงอ่ะ
ต้องแก้ไขครับเชฟ
คุณเป็นเชฟผู้ช่วยคุณต้องช่วยเขาให้ดีนะครับ
ใช่ครับแล้วบีบกดให้แน่นจุดประสงค์คือต้องแน่นไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหลุด
ผมไม่มี Parma ham วัตถุดิบหลักไม่ครบละ มันก็ต้องสู้ต่อ
ปะเลยปะไว้ก่อน
เรานับถือในน้ำใจของพวกคุณที่ต้องการช่วยเหลือมูลนิธิ ถึงแม้ว่าโจทย์จะท้าทายฝีมือของพวกคุณมากแต่พวกคุณก็สู้สุดใจ ไม่ว่าใครจะต้องออกจากการแข่งขันในวันนี้ ไม่ต้องเสียใจนะครับพวกคุณเก่งมากๆแล้ว
เป๊กอะทำเต็มที่มากๆเลยค่ะเพื่อมูลนิธิของโรงพยาบาลศรีธัญญาค่ะเป๊กจะทำอย่างสุดความสามารถค่ะ
ผมเชื่อว่าทุกมูลนิธิน่าจะภูมิใจในพวกเราสี่คนตั้งใจจริงใจและทำแบบเต็มที่ที่สุดแล้วจริงๆ
แต่การแข่งขันก็คือการแข่งขันครับ สำหรับคนที่พลาดมากที่สุดในวันนี้และจะหมดโอกาสที่จะทำเพื่อมูลนิธิ คนนั้นก็คือ คุณอู๊ดครับ ขอเชิญทุกคนกลับ station ครับ
เจ๋งแล้วพี่
ขอบคุณมาก
สมศักดิ์ศรีที่สุด
ไม่สิ โอเคโอเคสู้ๆนะคนที่อยู่ก็สู้ๆอย่าหยุดเลย
พี่อู๊ดก็เก่งมากๆครับจากวันแรกและแบบเปลี่ยนเป็นนิวอู๊ด
เหลืออีกก้าวเดียวจะเหลือสองคนสุดท้ายในสายเอคิดว่าต้องทำใจให้สบายแล้วก็ทำให้ดีที่สุดแค่นั้น
เราจะกลับไปหาวิชาความรู้เพื่อมาสู้กันอย่างสมศักดิ์ศรี
ขอแสดงความเสียใจกับคุณอู๊ดด้วยนะคะ เราเห็นความตั้งใจที่คุณอู๊ดจะทำเพื่อมูลนิธิ และสิ่งที่เห็นชัดที่สุดในเวลาเพียงแค่สี่สัปดาห์เราเห็นพัฒนาการที่ก้าวกระโดดของคุณอู๊ดจริงๆขอให้คุณอู๊ดภูมิใจในตัวเองนะคะ ก่อนที่จะออกจาก MasterChef Kitchen คุณอู๊ดอยากพูดอะไรหน่อยไหมคะ
กราบขอบพระคุณนะครับรายการแล้วก็คณะกรรมการทั้งสามท่าน รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งแล้วก็เป็นเกียรติกับวงตระกูลเขาว่าได้นะฮะ ต่อให้เราไม่ผ่านเข้ารอบต่อไปเราก็จะต้องศึกษาในเรื่องของอาหารต่อไปเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น อาจจะ ไม่หยุดเลยก็ได้ครับ ก็ฝากด้วยนะครับมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งถ้าใครอยากร่วมบริจาคก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของมูลนิธิได้เลยนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ
ขอให้คุณอู๊ดโชคดีค่ะ
ขอบคุณครับ
เก่งมากพี่อู๊ด
ผมได้รู้จักคำว่ารายละเอียดของคำว่าอาหารที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยดีใจมากก็ต้องขอโทษมูลนิธิด้วยนะครับที่อู๊ดไม่สามารถทำให้เราได้เงินไปช่วยมูลนิธิครั้งนี้แต่ถ้ามีโอกาสอีกก็จะทำให้เต็มที่ครับ ขอบคุณครับ
Haley Konya, H group.